สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ Yaa Oagui Styles นะคะ อยู่บนดาดฟ้านะคะ แล้วก็อยู่กับหน้าสดของยาเองนะคะ แล้วก็วันนี้นะ เดี๋ยวยาจะพาทุกคนนะคะ มาเก็บมะเขือเทศนะ ตอนนี้มะเขือเทศของยานะคะเขาออกลูกแล้วก็ผลเป็นสีแดงแล้วนะคะ ตื่นเต้นมากๆเลยนะ เป็นมะเขือเทศพันธุ์ใหญ่นะ ที่ยาปลูก ได้ผลผลิตครั้งแรกเลยนะ เดี๋ยวยาจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูกันนะ ไปเลยค่ะ ไปช่วยกันเก็บเนาะ แหมพูดเหมือนได้เยอะเลยนะคะ ไปติดตามกันนะคะ ว่ายาจะเก็บอะไรลงไปบ้างค่ะ และนี่เลย ถาดวิเศษสำหรับใส่พืชผักของเรานั่นเองค่ะ ไปค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ยาก็จะแกะถุงก่อนเลย เพราะว่าที่ยาต้องผูกถุงเนี่ย กลัวนกมาจิกนั่นเองนะคะ โอ้ยสีแดงสวยมากๆเลยก็อุ้ยมันหลุดง่ายมากเลยอะมันคงสุกมากแล้วอะอุ้ยดีใจมากเลยค่ะ มีความสุข อีกลูกนึง เฮ้ย เจ๋งอะตื่นเต้นมากเลย ไม่ได้เวอร์ แต่มันจริงๆ อันนี้ล่ะเฮ้ยอันนี้ยังไม่ค่อยหลุดอะจะเอาดีไม่เอาดี เก็บไว้ก่อนดีไหมวิต้องเก็บแล้ว เพราะมันจะแตก จึ๊งแทนแทนแทนสามลูกมีความสุขมากมาย แล้วก็ยังมีอีกนะ แต่ว่าเขายังไม่สุกนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นเดียวกันเนาะ นี่ทุกคน เที่ยวนี้ยาปลูกมะเขือเทศได้เก่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นอีกต้นนึง อันนี้ต้นลำต้นเขาดูใหญ่มากเลยนะ เนี่ยโอ้ยช้อนชัยออกมา นี่ค่ะเฮ้ยไม้ เนี่ยลูกเล็กก็กำลังออก แล้วก็ลูกนี้เฮ้ยสวยสวยสวย เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะที่ยาปลูกไว้ได้ แต่ว่าเป็นพันธุ์เล็กจิ๋วเนาะ ลูกจิ๋วเดียว น่ารัก และยาก็มาเก็บมะเขือเทศเลย เอ้ย มะเขือกันเลยเนาะ ยากลัวเขาจะแก่นะคะ เนี่ยลูกเขาอ้วนมากเลยนะทุกคน เด็ดเลยนะจ๊ะ อุ้ย มีความสุขอีกแล้ว ลูกนี้ล่ะ ลูกนี้ยังไม่เด็ดดีกว่า น่ารักเชียว เอ้ย แต่ว่าดูก้นเขาดิ มีความว่าก้นเขาจะแก่แล้ว เด็ดเลยแล้วกันสองใบ แล้วยาก็ขออัปเดตมะเขือเปราะต้นแรกในชีวิต ยังออกลูกให้กินอยู่นะ นี่ค่ะ ก่อนหน้านี้ออกดอกเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าดอกเขาร่วงเนาะ ยาก็เลยใส่ฮอร์โมนหัวกุ้งต้มลงไป แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ เป็นปุ๋ยมูลวัวนั่นเอง แล้วเขาก็เนี่ย ยาก็มีพรวนดินเติมดินให้เขาเล็กน้อยนะคะ เขาก็งอกลูก เอ๊ะ อันนี้มันต้นอะไรเนี่ย อุ้ย คล้ายๆกับต้นอะไรหนอ เดี๋ยวไปแอบดูเม็ดก่อนนะคะทุกคน ยาขุดออกมาแล้วนะ มันเป็นเม็ดแบบนี้อะ มันคือต้นมะนาวหรือเปล่าเนี่ย ใบมันคล้ายมะนาวอะ <laughs> แต่เม็ดมันเล็กจิ๋วเดียว เอาใส่ลงไปที่เดิม อุ๊ย นี่รากเขาขาดหรือเปล่าเนี่ย เนี่ย เม็ดมันเป็นแบบนี้ เออ ฉันกินผลไม้อะไรหนอช่วงนี้ หรือว่าต้นส้ม ไม่ใช่เนาะ เอาไว้ก่อน ใส่ลงไปจ้ะ ให้เขาโตขึ้นมาแล้วค่อยว่ากัน ไม่รู้จริงๆค่ะทุกคน ใช่มะนาวไหมเอ่ย เพื่อนๆจ๋า ใครรู้ตอบด้วยนะ แล้วขออัปเดตอันนี้นิดนึงนะคะ นี่คือต้นพริก พริกขี้หนูสวนเม็ดเล็กนะคะ ยาก็งงๆอ่ะทุกคน ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะ ปกติที่ยาหว่านเมล็ดพริกเนี่ย ส่วนใหญ่จะหว่านเป็นพริกหยวก พริก bell pepper ที่เป็นรูประฆังอ้วนๆนะคะ แล้วก็พริกเม็ดแดงใหญ่ๆ พริกจินดาค่ะ ยังงงมากเลยนะ ยามีเจ้าพริกอันนี้ที่เป็นพริกขี้หนูสวนเนี่ย สามต้นแล้วนะ ซึ่งยังงงมากเลยอะ ยาไม่เคยหว่านพริกเม็ดขี้หนูสวนเลยนะ ทำไมมันกลายพันธุ์มาเป็นพริกขี้หนูสวนได้นะ จะบอกว่าเขาใส่มาในส้มตำเนี่ย อันนี้ก็ไม่ใช่อ่ะ เพราะสังเกตที่ยาซื้อส้มตำแถวบ้าน เขาจะใส่พริกแดงจินดานั่นเอง แต่ก็โอเคค่ะ มันน่ารักแล้วก็สวยดีนะคะ ทุกคนค่ะมาดูดอกมะลิของยานะคะ ช่วงนี้นะคะมะลิของยาเนี่ยก็ตูมนะคะ ออกดอกตูมเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็เยอะสวยด้วยนะ คือพร้อมมากอะ่ะ ต้นมะนาวของยานะคะ ก็เป็นที่เลื้อยของดอกมะลิไปแล้วนะคะ ช่วงนี้นะไม่รู้ว่าเป็นเทศกาลของดอกมะลิหรือเปล่านะคะ อันนี้ยาไม่แน่ใจเลยจริงๆนะคะ ทุกคน ดูดิ นี่บอกเลยนะว่าไม่ได้บำรุงปุ๋ยอะไรนะคะ โอ้โห เยอะสวยงาม ตูมค่ะตูม ซอกซอนเข้าไปค่ะ ฝั่งนี้เนี่ยบานจนร่วงหล่นพื้นไปเยอะเลยนะคะทุกคน